นี่อยู่ที่หน้าอุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธมนะคะ ไขไม่ได้นะคะ ตอนนี้เรามาถึงละลุแล้วนะคะ อยู่ที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วค่ะ เขามักจะมาถ่ายทางช้างเผือกกันในยามค่ำคืน ก็เขาเรียกว่าทริปล่าช้างเผือกกันนะคะ ก็เวลาที่จะถ่ายช้างเผือกก็แต่ละเดือนก็จะคนละเวลากัน แล้วก็จริงๆอ่ะที่เนี่ยเขาจะมีคนให้ติดต่อพาดูทางช้างเผือกตอนกลางคืน แต่เพียงแต่ว่าเราติดต่อเขากระทันหันเขาติดกรุ๊ปอื่นแล้ว เราเพิ่งกลับจากละลุมานะคะ มีเรื่องตื่นเต้นของที่ละลุจะเล่าให้ฟัง เราอ่ะคือคนมาเที่ยวละลุอ่ะละลุก็คือละลุเนอะคนก็จะมาเที่ยวตอนกลางวัน แต่เราอ่ะเพิ่งรู้เมื่อคืนเว้ย <laughs> ว่าละลุอ่ะที่เนี่ยมันสามารถดูทางช้างเผือกได้ มันเป็นที่ที่ดูทางช้างเผือก ด้วยความที่แบบเรารู้กระทันหันเราก็เลยเพิ่งจะติดต่อเขาวันนี้ ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขามีกรุ๊ปแล้ว 20 คน เขาไม่ยอมรับเราเพิ่มอีก2คนบอกโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับรถเข้าไปดูเองก็ได้ เขาบอกว่าไม่ได้พื้นที่ผมครับ ก็เลยงง <laughs> พื้นที่ผมตรงไหน มันเป็นพื้นที่ของชุมชนหมู่บ้านไม่ใช่หรอ เขากันไม่ให้เราเข้าไปอ่ะ แล้วเราถามเขาว่า ทางช้างเผือกขึ้นกี่โมง ทั้งที่เขาเป็นคนที่พาดูทางช้างเผือกแต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้อะไรใดๆทั้งสิ้น คือเขากันทุกอย่าง แต่เจ้าของโฮมสเตย์ก็บอกว่าไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวป้าจะพาไปดูอีกที่นึง แต่ที่นี่เอารถส่วนตัวเข้าไม่ได้นะ ต้องใช้รถอีแต๊กของชุมชนเท่านั้น แล้วป้าก็ติดต่อให้ นอกจากเจ้าของจะน่ารัก <laughs> เจ้าของน่ารักอย่างเดียวมันไม่พอใช่ไหม เวลาคุณมาพักที่ไหนอะคุณก็ต้องการ ความสะอาดสะอ้าน ความน่าอยู่ของที่พัก เรามาดูที่นี่ อันนี้เป็นบ้านสำหรับ 2-3 คนเนาะ เป็นบ้านกลางนา จริงๆ2คนดีกว่า 3 คนก็อาจจะต้องปูข้างล่าง เขาเรียกว่าบ้านกลางนา ก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากบ้านเจ้าของมาก ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะ ก็จะมีติด มินิบาร์ ทำห้องน่ารักอะ มาดูห้องน้ำกัน นี่ บ้านกลางท้องนา ห้องน้ำมีแอบน่ารัก นะคะ แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า นี่แหละค่ะเจ้าของป้ากัญญาใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ สมบูรณ์โฮมสเตย์เจ้าของติดต่อป้ากัญญาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวติดเบอร์โทรศัพท์ไปให้
เดี๋ยวจะติดเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ในคลิปนะคะ <laughs> ป้ากัญญาน่ารักมาก เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของบ้านกลางนานะคะ จากจุดจอดรถนะคะ ตรงนั้น ที่จอดรถก็ได้หลายคันอยู่ค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ของนาเลย บ้านก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ย รอบๆข้างก็จะเป็นทุ่งนาหมดเลยค่ะ มีที่ให้นั่งทาน ข้างหน้าด้วยตรงระเบียงหน้าห้อง นะคะ มีใครบางคนแอบนอนแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจ้างรถอีแต๊กนะคะ ก็เบอร์ของรถอีแต๊กก็ถามกับ ป้ากัญญาได้เลยค่ะ ป้ากัญญาก็จะติดต่อเบอร์รถอีแต๊กให้พาไปดูที่ละลุนะคะ ก็รถอีแต๊กเหมาลำก็2คันละ200 บาท มากันกี่คนก็หารกันไปเลยเขาแม็กซิมัมกันที่6คน ทางจากสมบูรณ์โฮมสเตย์ไปละลุนะคะ ก็ประมาณกิโลนิดหน่อย เขาถึงได้บอกว่าสมบูรณ์โฮมสเตย์น่ะจะเป็นที่ใกล้ละลุที่สุดแล้ว เวลาดูดาวก็ต้องมาดูในที่ที่ไม่มีแสงไฟ แล้วก็ในคืนที่ไม่มีแสงจันทร์ด้วย ฤดูหนาวที่คนคิดว่าชอบมากางเต็นท์ในฤดูหนาว
โอ้
มกราธันวามกราทางช้างเผือกแทบจะไม่มีให้เห็นนะคะ ยืนอยู่ท่ามกลางละลุนะคะ ตอนนี้เรายืนกันอยู่แค่2คน ตอนนี้เวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าๆก็เรามาดูทางช้างเผือกกัน มันก็เลยต้องมาตอนกลางคืน ก็ดูบรรยากาศรอบๆ แนะนำว่าถ้าจะมา <laughs> ควรจะชวนเพื่อนๆมาด้วย <laughs> มันจะเงียบเงียบแล้วมันก็จะมืดมืด
ลองปิดไฟให้ดูนะครับลองปิดไฟให้ดูนะปิดไฟ มืดตึบ
<laughs> มืดไหม
อ่ะไป
<laughs> เนี่ยเรายืนอยู่ตรงนี้กันประมาณเกือบ2 ชั่วโมง ไปแล้วกลับแล้ว เมื่อคืนไปถ่ายดาวแล้วเนอะ แต่เรายังไม่ได้ไปตอน
7 โมง
ไปถ่ายดาวกันโน่นแล้วรู้ใหญ่โน่น
เช้า <laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้ว
7 โมง
แล้วรู้เรามันสว่างเกิน
เรานัดรถไว้6 โมง รถไม่ตื่น
ของเรามันสว่างเกินเขาก็เลยไม่เอา
เลยเอา อันนี้มีหลังคาด้วยนะ
ไป
จะให้ดูร
เอาขึ้นได้เลยครับผม
ถคันนี้น่ารักเชียว
ครับห้ามรถยนต์ทุกชนิด เข้าละลุนะครับ
ยกเว้นรถอีแต๊กของหมู่บ้านเท่านั้นนะ
อัยการจังหวัดเขามาเจอเขาก็เลยบอกให้ทำป้ายนี้ขึ้น
นี่ครับปรับ
ค่ะ
เนี่ยป้ายเราเดิมๆเนี่ยไม่ดูเนี่ยคนนี้ก็บอก
500 บาท
เขาปรับจริงนะคะ
ก็เขาไม่ฟังไม่รู้จะทำยังไง
แล้วก็รถที่เข้ามาเนี่ย ก็คือมันตกอย่าเรียกว่าหลุมมันลึกกว่านั้นเรียกว่ารู
ถ้าไปตกแล้วก็ลำบากเสียทั้งรถเสียทั้งเงิน
แล้วเขาต้องจ้างรถขึ้นมาลาก เพราะว่าคุณจะขึ้นเองไม่ได้
วันนั้นเขาก็เอา 1,500
<laughs>
รถเก๋งป้ายแดงเลยเหรอโอ้โห
รถเก๋งไฟแดงลงนี่ เนี่ยรถกระบะตกกลางคืนเนี่ย
โอ้ทางนิดเดียวเองอ่ะทางมันไม่ใหญ่อ่ะ
เนี่ยดูลงไป
ลงไปหาละลุเลย
ละลุเลยอ่ะเนี่ย
ผมกลัวมันจะคว่ำลงนั่นน่ะ
ใช่
เราหาเงินกับคนกับแขกอ่ะเราก็ต้องให้ เขาปลอดภัยไปอย่าไปด่วนมัน ไป
ถึงแล้วนะครับ เข้ามาปากทางแล้ว
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ละลุดินแดนมหัศจรรย์นะคะ ของหมู่บ้านคลองยาง อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ละลุเป็นภาษาเขมรนะคะ แปลว่าทะลุ ละลุก็เกิดจากดินนะคะ ที่พังทลาย เกิดจากน้ำฝนจากลม เขาบอกว่าละลุเนี่ยแต่ละที่เรามาแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปตาม น้ำที่กัดเซาะพวกเขา พวกนี้จะเปราะบางมากๆนะคะ โดนลม โดนน้ำ โดนฝน เขาก็จะถูกกัดเซาะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราลองไปดู สายน้ำที่ไหลลงมาจะเป็นแบบลวดลายสวยมากๆ อันนี้เราเดินมามันจะเป็นทางน้ำไหลใช่ไหมคะ แล้วมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันเป็นแบบนี้ร่อนๆ ก็เลยว่าเอ๊ะมันคือทางน้ำไหลหรือใครมาทาสีเอาไว้แล้วสีมันร่อน <laughs> หรือว่าเป็นการร่อนของเปลือกโลก <laughs> สวยดี มันคือธรรมชาติทั้งหมดเลย น้ำกับดินจับตัวกัน เนี่ยค่อยๆบิดบิดเป็นเกลียว จะให้ดูว่าเมื่อคืนเรามายืนถ่ายดาวกันตรงบริเวณตรงนี้ ดูกลางวันอะมันไม่ได้น่ากลัวเลย แต่เมื่อคืน <laughs> มันเงียบวังเวงแล้วก็แบบพอปิดไฟปุ๊บมันมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะตำแหน่งที่คุณจะถ่ายดาวมันต้องมืดจริงๆ ไม่มีแสงไฟ ยืนกันอยู่2คนเป็นชั่วโมง
หลายชั่วโมง
ด้วยบริเวณแถวเนี้ยมันเป็นดินทรายเนาะน้ำฝนตกลงมาชะ นอกจากจะทำให้เป็นรูปร่างของละลุรูปร่างต่างๆแล้วก็จะทำให้เนี่ยเม็ดดินเม็ดทรายเกาะกันเป็นเม็ดกลมๆกลมๆสวยดีแล้วดูทางน้ำไหลก็เป็นแบบลวดลาย <laughs> เหมือนใครมาเพ้นลายเอาไว้เนี่ยลองดูตรงนี้สิสวยดี ท่านใดที่จะติดต่อรถนำเที่ยวนะคะพาเที่ยวในละลุก็ติดต่อได้ตามเบอร์นี้ได้เลย 605-457-7801 นะคะก็จะเป็นเบอร์ของชุมชนเขาเขาจะจัดสรรรถให้คุณเองนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าอุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธมนะคะ ปราสาทสด๊กก๊อกธมเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในอีสานตอนใต้นะคะ แล้วก็เป็นปราสาทที่มีอายุเกือบพันปีแล้ว จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมที่ด้านในกันค่ะ ปราสาทสด๊กก๊อกธมนะคะ มาแยกคำกันก่อน ปราสาทก็คือปราสาทเนอะสะดกหรือสะดอกเนี่ยแปลว่าอุดมสมบูรณ์ ก๊อกก็คือต้นกก ธมแปลว่าใหญ่ ถ้าแปลรวมทั้งหมดก็คือปราสาทใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นกกนะคะ แต่ตอนนี้ที่เราเห็นคือต้นกกไม่มีแล้ว ทางเดินที่เห็นนะคะ จะเป็นทางเดินที่จะเรียกว่าทางดำเนิน ดำเนินก็เป็นภาษาเขมรอยู่แล้วนะคะ ที่ตั้งของปราสาทประธาน เขาก็จะมีความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ว่าจะเป็นเหมือนเขาไกรลาสหรือเขาพระสุเมน สิ่งที่ล้อมรอบเขาพระสุเมนตรงนี้ก็จะมีน้ำล้อมรอบที่เขาเรียกว่ามหานทีศรีธันดร บางคนเขาก็เรียกว่าสาอโนดาต นะคะ เดี๋ยวเราไปดูปรางประธานกันดีกว่า ด้านใน ตอนนี้เรามาถึงด้านหลังของปราสาทแล้วนะคะ ก็จะมี บารายอีกทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ก็คือมี4ด้านเลยนะคะ ปราสาทนี้สร้างมาเกือบ 1,000 ปีแล้วเนาะ และเราก็เดินมาถึงด้านในสุดของปราสาทสด๊กก๊อกธมแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปรางประธานที่ เป็นที่ประทับของศิวลึงหรือพระศิวะ ในความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ ส่วนด้านในของปราสาทปรางประธานนะคะ ก็จะเป็นศิวลึง แต่จะเป็นองค์จำลองนะคะ จากปราสาทสด๊กก๊อกธมนะคะ เดี๋ยว สถานีต่อไปเราจะไปที่ หมู่บ้านทับทิมสยาม 05 นะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ปลูกเก๊กฮวย หมู่บ้านทับทิมสยามจะอยู่ที่อำเภอคลองหาด อยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดสระแก้ว เดี๋ยวเราไปกัน หรือค้นสัมภาระ <laughs> กำลังหาวอล์กมาถ่ายรูปกัน <laughs> สิ่งแรกเก้าอี้ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำเสมือนหนึ่งว่าที่นี่อากาศดีเหลือเกิน <laughs> ความร้อนของประเทศไทยรัฐบาลไหนก็แก้ไขไม่ได้นะคะ เราก็ถ่ายภาพนิ่งถ่ายโดรนอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็เก็บอุปกรณ์ prop ทั้งหลายแหล่ ทำไมเราต้องมาถ่ายถนนเส้นนี้ทำไมเป้าหมายของเราต้องมาตรงนี้ จริงๆใครๆก็บอกว่าถนนเมืองไทยอ่ะก็จะมีที่สวยๆเยอะ ตรงนี้ก็ที่เราเห็นก็คือด้านนี้ค่ะ เป็นไร่ข้าวโพดเนาะ ส่วนด้านทางนู้นอ่ะจะเป็น
ลำไย
ลำไย ถนนเส้นนี้มันสวยด้วยแล้วที่สำคัญคือมันไม่มีรถวิ่ง พอมันไม่มีรถวิ่งเราก็จะจอดถ่ายรูปของเราสบายๆเลยพยายามจะปักหมุด GPS ให้ตำแหน่งนี้แต่มันขึ้นว่า unnamed road
คุณมองไปแล้วเห็นสัญลักษณ์ของศิวลึงค์ของถ้ำน้ำเขาศิวะ
ซ้ายมือคุณมองไปคุณเห็นเขาแบบเนี้ย เขาทะลุตรงนี้เขาจะเรียกเขาทะลุนะคะคุณก็
เลี้ยวขวาเข้ามา
หาเส้นทาง ทางขวามือแล้วก็เข้ามามันจะมีเส้นขนานแบบเนี้ยหลายๆเส้นเลยมาถึงวัดถ้ำเขาฉกรรจ์แล้วค่ะ ตรงนี้ทางเข้า ก็มีฝูงน้องลิงมาต้อนรับ จริงๆไม่ได้มาต้อนรับหรอก มาหาอาหาร อยู่ร่วมกันกับน้องหมาได้ด้วย
เยอะมากเลยลิงแม่งเยอะเขาวัง้อีก
โอ ให้วิ่งตัดหน้ารถด้วยอ่ะจริงๆที่วัดถ้ำเขาฉกรรจ์นอกจากจะเป็นวัดก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมาก และที่สำคัญคือเขาบอกว่าเวลา6 โมงเย็นนะคะจะมีค้างคาวเป็นล้านๆตัวออกหากินแต่วันนี้ฝนตกไม่รู้จะมีค้างคาวออกหรือเปล่า ว่าแต่เราจะได้ลงจากรถหรือเปล่า
โอ้โห ลิงเจ้าค่ะ เป็นร้อยเป็นพันเลยจ้า
นะคะ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธบาทจำลอง ใครจะมากราบสักการะ บูชาพระก็เชิญที่ชั้นนี้ได้เลย แล้ว
เฮ้ย
ต้องขึ้นมาให้ถึงนะคะทุกคน มันไม่ได้ขึ้นมายาก กระโปรงฟูๆอย่างเงี้ยยังขึ้นได้เลย แต่แค่มันหลายขั้น
ไอ้ขึ้นมาไม่เท่าไหร่ ขาลงไปต้อง
พระเจ้า
พญาลิงวานอน ดูที่จะหลบให้ไหม
ระวังเหยียบหางมันนะ จิโก้ว่าไม่หลบอ่ะ เราต้องหลบให้จิโก้เขา
ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับ ออกมาแล้วเข้าไปอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกหงอนนาคนะคะ ที่ ศักดิ์สุภารีสอร์ทอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นรีสอร์ทที่ปลูกดอกหงอนนาคนะคะ ให้คุณไว้ได้ชมนะคะ ค่าเข้าก็แค่ท่านละ 30 บาทเท่านั้น เขาจะทำแปลงให้เดินถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆได้ฤดูที่ควรจะมาถ่าย ดอกหงอนนาคนี่นะคะ ก็จริงๆแล้วเขาเริ่มตั้งแต่เดือนกันยา แต่จะพีคสุดๆน่ะก็จะเดือนตุลาแล้วก็พฤศจิกานะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มเหี่ยวมันก็จะไม่สวยแล้ว เพราะฉะนั้นตุลาพฤศจิกาเนี่ยก็มาถ่ายกันได้ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย ที่เรากำลังจะเดินทางไปเชียงคานจังหวัดเลย